เราเว้นระยะห่างไว้นะครับ
สระบุรีมาเที่ยวงานประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนแห่งนี้นะคะท่านไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ๊ะเราจะหาข้าวต้มลูกโยนได้ที่ไหนนะคะภายในงานของเรามีจำหน่ายค่ะท่านสามารถที่จะมาซื้อหาได้ที่บริเวณหน้างานของเรานะคะเรามีจำหน่ายเยอะมาก
ถูกต้องครับ นะฮะยังไงก็ มาร่วมงานเงินในกระเป๋าของท่านนะครับเพื่อมาร่วมกิจกรรมนะฮะหลายๆท่านเนี่ยอยู่จังหวัดสระบุรีแต่ยังไม่เคยมาก็มี
ค่ะ
งานใกล้ๆบ้านไงนะก็ตักบาตรแถวบ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ายังไม่เคยมาร่วมตักบาตรข้าวต้มลูกโยนเพราะฉะนั้นปีนี้อย่ารีรอ
ใช่
ปีนี้มาร่วมงานกันเถอะนะฮะ
ค่ะ
ท่านได้เห็นกิจกรรมของปีที่ผ่านมานะของทางวัดพระพุทธฉายจัดครั้งใดยิ่งใหญ่ทุกงานนะครับ
ใช่ค่ะและ
เรียกว่าเป็นอะไรเป็นค่านิยมของคนไทยมาตั้งแต่โบราณโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
หลังจากออกพรรษาในวันงานนะครับท่านจะได้เห็นกับการรวมตัวของวงสระบุรีแล้วก็ชมสาวสระบุรีนะครับ
ค่ะ บุรีสระบุรีสดใสปันใจปันสุขค่ะ
คุณออกจริงหรือเปล่าเนี่ย คุณออกจริงหรือเปล่าจะได้เดี๋ยวดึงมาช่วยทำข่าววีโอ เอาป่ะ คุณออกจริงหรือเปล่าเนี่ย คุณออกจริงหรือเปล่าจะได้เดี๋ยวดึงมาช่วยทำข่าววีโอ เอาป่ะ
เอาครับ
ที่ได้มาสระบุรีกะรีปั๊บของที่นี่มีชื่อเรื่องลือไกล สาวก็สวยโสภา ไม่น้อยสาวอำเภอหนองแค เห็นแล้วต้องแลตะลึง เพราะที่คาดไม่ถึงนี่แหละพิมพ์ นิยม สาววิหารแดงยิ้มช่างสมคำร่ำลือ สวยๆอย่างนี้พี่รักเธอทั้งชาติสาวพระพุทธบาทใจสาดนับถือ สาวม่วงม่วงแสนซื่อ เฉลิมพระเกียรตินั้นหรือคือถิ่นสาวงามตา งามวิไลผิวขาวสวยเหมือนข้าวเจ้าที่เขาเอา มางามมากมายไม่รู้จะเลือกใคร
กิจกรรมภายในงานนะคะ ท่านแรกต้องเรียนถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะว่าอยากให้ท่านกล่าวถึงนโยบายการส่งเสริมการจัดงานประเพณีของท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีค่ะ และพูดถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยค่ะท่านคะ
ท่าน รองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีครับท่าน เจ้าวาดวัดนี้ปี2564งานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะน่าจะเป็นงานแรกนะครับในการที่จะเริ่มต้นแล้วเราก็จะเชื่อมโยงสามารถที่จะ สระบุรีนั้นเรามีดีนะครับในทุกๆเดือนทุกๆช่วงเวลานะครับเรามีสโลแกนว่าเราเที่ยวได้ทั้งปีนะครับเที่ยวได้ทั้งปีนะครับมีดีทุกเดือนนะครับที่เราจะสานท่องเที่ยวได้ ครับส่วนหนึ่งก็อยากจะเรียนว่าเราได้เตรียมการในเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างที่จะ พร้อมในทุกๆด้านนะครับในเรื่องมาตรการความเป็นมาต่างๆนั้นต้องกราบราชการนะครับเดชพระคุณเจ้าท่านน่าจะเล่าได้ดีกว่าผมนะครับส่วนในเรื่องการเตรียมการต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรานำในเรื่องของงานประเพณีนี้มา
ขอเจริญพรผู้ว่าราชการจังหวัด สระบุรีและวัดพระพุทธฉายเป็นวัดสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาและในจังหวัดสระบุรี ถือได้ว่าเป็นวัดที่ เคียงคู่มากับวัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหาร เพราะว่าเป็นวัดที่ สร้างในยุคเดียวกันคือพระเจ้าทรงธรรมพระเจ้าเสือ เมื่อเป็นวัดที่ มีความสำคัญโบราณกาล เป็นวัดประวัติศาสตร์ วัดจึงเป็นสถานที่ที่ เป็นศูนย์รวมของชาวพุทธหรือว่าพุทธศาสนิกชน ในแง่ของการที่เราจะต้องไป เราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ เพราะว่า เราเกิดมาในชาติใด เราได้พบพระพุทธศาสนาและคนทุกคนมีความกตัญญูกตเวทีมีเรื่องเดียวนี่แหละ ทำให้สังคมมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญ ในการคิดจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ
ความเป็นมาต่างๆ ท่านเจ้าคุณก็ได้ นำกล่าวแก่พี่น้องประชาชนทั่วไปได้ทราบอยู่แล้วนะครับงบประมาณมาสนับสนุน เช่นเคยทุก จะพยายามทำทุกปีนะครับ
ค่ะ
ตามความสามารถของงบประมาณแล้วก็ แต่ครับการจัดงานนี้ถ้าเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะพี่น้องประชาชน แหล่งชุมชน แหล่งท้องถิ่นต่างๆครับที่ได้ร่วมกันมา
ค่ะ
ร่วมประเพณีครั้งนี้นะได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วน โดยเฉพาะ นางรำต่างๆที่เราจะได้จาก
ค่ะ
ทุกคนในที่ที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับในจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะกลุ่มเป็น
ตาตรงไม่ใช่หรอกจิตมันจะเอา
สำคัญของจังหวัดสระบุรีมีแหล่งโบราณสถานต่างๆเยอะมากมาย คนการท่องเที่ยวการ ประเพณีต่างๆในการดำเนินการเพื่อแสดงถึงความกตัญญูพระเจ้าทรงแสดงให้พวกเราได้เห็นนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างในการที่ท่านแสดงถึง
วัดพระพุทธฉายนะครับท่านผู้เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องสื่อมวลชนผู้ ร่วมแถลงข่าวทุกท่านครับก่อนอื่นผมต้องให้ความมั่นใจก่อนนะครับเรื่องของ สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในที่มีการเฝ้าระวังมาตรการ กำกับมาตรการดูแลแนะนำต่างๆเนี่ยอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่จะมา เที่ยวนะครับมาทำบุญนะครับ มาตักบาตรที่วัดนี้ก็มีความมั่นใจได้ระดับหนึ่งครับแต่อย่างไรก็ตามครับ
ค่ะ
แนะนำนะครับก็คือเรื่องของการใส่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับก็ผมคิดว่ายังเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ ทุกท่านมาร่วมที่2เรื่องการล้างมือนะครับจะเป็นล้างมือด้วยสบู่ก็ดีนะครับหรือทางคณะกรรมการจัดงานเตรียมเครื่องอัตโนมัตินะครับในการล้างมือด้วยระบาดระยะแรกทุกท่านมีเจลติดกระเป๋าทิ้ง การเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเว้นระยะห่างทาง กายภาพนะครับก็คือมาอย่าเบียดเสียดกันนะครับก็ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับก็คิดว่าคงวางมาตรการไว้นะครับส่วนมาตรการที่4เรื่องของการทำความสะอาดแต่คิดว่าทางคณะกรรมการการจัดงานคงดูแลเรื่องอาคารสถานที่ดูแลสถานที่ที่จะใช้ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยจะดูแลให้พี่น้องที่มารับบริการเนี่ยได้รับความปลอดภัยในการตรงนี้นะครับจะรอให้ท่านลงทะเบียนว่าท่านใดมา ทำบุญตักบาตรที่นี่บ้างนะครับอาจจะเป็นไทยชนะเข้ามาร่วมด้วยนะครับอันนี้จะมีเป็นประโยชน์สำหรับท่านเองนะครับในกรณีที่ตรวจพบหรือว่ามีต้องเฝ้าระวังหรือติดตามท่านต่อนะครับสระบุรีวางไว้ก็ตาม หรือมาตรการของคณะกรรมการจัดงานวางไว้เนี่ย คิดว่าการจัดงานไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนท่านวัฒนธรรมบอกอะไรเรายุคใน New Normal
ค่ะ
บางเรื่องท่านอาจจะไม่สะดวกบางเรื่องนะครับที่ต้องสวมใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากให้จังหวัดสระบุรีเราปลอดจากโรคโควิดตลอดไปครับ
นี้นะครับ ซึ่งขอยืนยันว่าเป็นที่เดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ งานประเพณีในช่วงออกเข้าพรรษางานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ มหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนแห่งสระบุรีครับ ตุลาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ขอให้ทุกท่านได้มาได้มีโอกาสนะครับ ให้คนสระบุรีชาวสระบุรีได้ต้อนรับทุกท่านนะครับ เราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับที่จะรอต้อนรับท่าน ด้วยความอบอุ่นนะครับ เป็นอย่างยิ่งแล้วก็ให้ท่าน
หัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้นะครับ เดี๋ยวได้เชิญหัวหน้าด้วยนะครับ
เดี๋ยว นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะ ก็ฝาก
เรียนเชิญพี่สายชนครับคนนี้งานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะมหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนแห่งสระบุรีประจำปี
ทุกท่านด้วย วิดีโอนะคะมองกล้องวิดีโอนี่คะกล้องนี้นะคะ
2500
คนเนี่ยรับหน้าที่พิธีกรกันมาทุกปี
ครับผม
งานประเพณีสำคัญครั้งนี้นะครับ เราก็จัดในรูปแบบของ การที่ต้องปฏิบัติตนตาม New Normal นะครับ ชีวิตวิถีใหม่อย่างเคร่งครัดนะครับ เรามีทั้งหน่วยงานของ